ปิดจ็อบหาเห็ดเผาะ ภูจ้อก้อนะครับ เป็นเวลาสิบมื้อ มื้อนี้มื้อที่สิบ วันที่สองมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ผมเป็นคนปิดจ็อบ ลงมาหลังหมู่ ตอนขึ้นมานี่ว่างเศร้าขั้นนั่นละ ขาลง เมื่อแล้วครับ แสดงว่าเขามีได้เพราะมัน สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องอันเป็นที่รักยิ่งครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงนะครับ กะ มื้อนี้หาเห็ดภูจ้อก้อวันที่สิบ มาผู้เดียวครับ การหาเห็ดมื้อนี้นะครับเมื่อคืนฝนตกแห้งฝนตกแห้งแล้วก็ฝนตกหึงนะครับ การหาเห็ดมื้อนี้คือเป็นการ ลำเขานะครับ วันที่สิบแล้วค้นหาไปหลายแล้ว ลำเขา ฝนตกลงมาเห็ดโพนะครับเห็ดโพมีต้องเคเลย แทบไม่ต้องเคนะครับเพราะว่าเคลงไปก็มีเห็นพี่เด้อเพราะว่ามันเขาเอาแล้วนะเขาลำเขา ที่มันโพคือดอกใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นย้างหาไปเลยครับไม่ต้องไปเคมัน เนี่ย วันนี้มาเจอถ้ำครับ ถ้ำอยู่ ตรงนี้น่าน่าเป็นหน้าผาพร้อมนะครับนี่เชิงเขาครับ เกือบเกือบยอด เกือบฮอดยอดแล้วครับ ได้ค้นหาเห็ดอยู่ข้างล่างพร้อมป๊อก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 อยู่ ผมย้างมาผู้เดียวครับมาเจอถ้ำนี้ เนี่ย อู้ก้อนใหญ่เลยนี่ เบิ่งครับเบิ่งถ้ำ สามารถหลบฝนได้ครับนี่มองนี่นะ เพราะสังเกตเบิ่งมองหันมีเปะเลยครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ก็มีเปะนะครับ สามารถหลบฝน เอาไปเบิ่งครับ มองนี่ก็เป็นโพนครับ เนี่ยตรงนี้เป็นโพน ข้างในนี่คือสามารถ นั่งแล้วก็นอนได้ครับข้างใน เนี่ย เป็นว้างมัน สามารถนั่งนอนได้ยืน มีสุดครับ คนตัวน้อยยืนได้อยู่ดอก เพดานถ้ำ ถ้ำแถวภาคอีสานนะครับทางทางที่มันก็เป็นลักษณะนี้ครับไม่ได้ถ้ำใหญ่ดอกส่วนมาก โอ้เย็นครับตรงนี้เย็นครับ เฮ็ดมื้อนี้ก็ได้มีได้แล้วครับเพราะว่ามันเป็นวันที่สิบแล้วคนหาไปหลายแล้วนะ มันก็เลยมาลำเขา ส่วนมากก็มาถ่ายคลิปแล้วครับ เอา ไปต่อครับผม เยี่ยมคลองเดี๋ยวก่อนมือครับพี่น้อง เพิ่นเยี่ยมคลองเดี๋ยวก่อนมือ ย่างไปตามทางแล้วครับ ย่างไปตามทางแล้ว ย่างไปตามทางแล้วครับ ไปเลยเลย จนฮอดเดินหมดละ <laughs> เยี่ยมคลองเดี๋ยวก่อนลง อันนี้นะ เฮ็ดขี้เดินนี่นะ นะเฮ็ดขี้เดินออละมีเฮิงเนาะเฮ็ดละโงกกำลังอ้ออยู่เนาะ เฮ็ดละโงก อีมีเหิงครับเฮ็ดละโงกนี่ว่าเฮ็ด เห็นเฮ็ดขี้เดินอ้อแล้ว ป่าแถวนี้สมบูรณ์ครับ เก็บเอาหมู่นึงเมื่อกี้ไง โอ้ย เอาคล้องมานำ เอาคล้องมานำหรือเนี้ยมาโลนต้นเตียน เอ้ยนึกว่าเราได้เฮ็ดละโงกกันดอก ป้าเฮ็ดละโงกเราอยู่ทางนั้นครับ มันเงียบครับ พออยู่ป่าแล้วเจอความเงียบแบบนี้ก็ มันก็หลอนเจ้าของนะครับ ก้อนหินก้อนใหญ่ ก้อนหินก้อนใหญ่ทะมึนอยู่ แล้วเฮาก็ย่างไปเรื่อย อ่ามาฮอดวังโลงละ เออสว่างเลยน้อย เมื่อกี้มันรู้สึกเย็นๆ เสียวๆยังไงไม่รู้ <laughs> หลอนเจ้าของเขาเรียกว่าหลอนเจ้าของ ทางเรือทางนี้ ทางบ้านเรือทางนี้ โอ้ทางบ้านทางสูง คอยเห็นทางภูวงนะครับ ทางบ้านทางสูง เอาละ อยู่ไว้มองนี้ จุดนี้คือทางแยก ลอดมองนี้ ลอดมองนี้ ปึ๊บ โล่ง ทางพุทธคือจอมผู้นะครับทางพุทธนะ ทางที่เรามาทางพี ตอนนี้ อยู่คือก้อนเมฆครับ ประมาณ สองพัน ฟุต อยู่ห่างจากขี้เมฆ มองนี้เป็น ลานกลางเต็นท์ครับ แคมปิ้ง อ่ะสมมุติเด้อสมมุติ ก็จุดนี้นะครับเรามองเห็น มุมมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับจาก ตำบลบ้านเปา มาเลยนะครับ จนฮอดตำบลภูวงแล้วก็เห็นบ้านหนองสูงนะครับจุดนี้ เออ ถ้านัด เอฟ ซี มาแคมปิ้งตรงนี้เนี่ยเราเป็นเรือนี่ มันคงจะเสียวน่าดูเนาะ กับภูจ้อก้อครับภูเขาศักดิ์สิทธิ์อีดูหนึ่งนะ ผมคิดว่าศักดิ์สิทธิ์เลย ว่ามีวัดอยู่เนาะมีวัดอยู่นะ ข้างล่างนะข้างล่างนี่คือได้วัดอยู่ แล้วภูเขาลูกนี้นะครับ เรามองเห็นก็แต่ตำบลโน่นย่างนะครับคำอำเภอคำชะอีตำบล คำชะอีหนองสูงเหนือนะครับหนองสูงใต้ ตำบลภูวงก็เรามองเห็นภูเขาลูกนี้ครับ บนยาวไปพุทธละบนภูวง มองเห็นคูหมู่บ้านโลดขึ้นมานี่นะ <laughs> บ้านวังให้บ้าน นาตะแบงนะครับเรามองเห็นหมดเลย ทำจำปานะครับเนี่ย บนทำจำปา อ่ะยังได้ยินเสียงคนอยู่ครับทางเทิงบุ ทางขึ้นไปเทิงบนเต็กสูงครับครับ เรามองเห็นหมดเลยสามร้อยไอ้ สามร้อยหกสิบองศานะครับเรามองเห็นหมดเลย ฮอดจอม สรุป ปิดจ็อบหาเห็ดเผาะ ภูจ้อก้อนะครับเป็นเวลาสิบมื้อ มื้อนี้มื้อที่สิบ วันที่สองมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ผมเป็นคนปิดจ็อบ ลงมาหลังหมู่ ตอนขึ้นมานี่ว่างเศร้าขั้นนั่นละ ขาลง เมิดแล้วครับ แสดงว่าเขามีได้เพราะมันเมิดเมิดครับ เอ้า <laughs> อ่ะเห็นอยู่ สี่ขั้นนะครับเหลืออยู่สี่ขั้น อ่าน่าจะเป็นทางพุนอีกอะ ประมาณสี่ห้าขั้นนี้แล้วครับ ลงหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือผลงานนะครับ ผลงานของมื้อนี้ มาหาถ่ายคลิปครับมาเบิ่ง เอ่อเฮ็ดละโงกนะครับ ว่ามันออกบอ มีได้มาหาเห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่คือเก็บเอา เฉพาะโซนที่เขาลงเหลือนะครับโซนที่มันลงเหลือ หลังจากฝนตกเมื่อคืนก็เก็บเอา ก็ถือว่าปิดจ็อบนะครับ ภูจ้อก้อเด้อ สถานีต่อไปก็เห็ดละโงกเท่านั้นแล้ว ครับทางอื่นครับทางอื่นเห็ดเผาะทางอื่น ก็ แจ้งมาแน่ทางเรือก็ดี เอาขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กดติดตามเพจภูไทมุกในเด้อทางช่อง YouTube พร้อมครับ ภูไทมุก ขอบคุณครับ